ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมพันตำรวจโทสุชาติชินราชนะครับอ่าเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่ วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่เป็นตัวแทนของผู้กับอ่าสนบางกอกใหญ่ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับในพื้นที่ของเรานะครับมันมีกิจกรรมที่ดีนะครับมีอ่าศิลปะที่เรียนรู้นะครับเป็นสิ่งที่ดี ดีมากเลยนะครับนะครับก็ <coughs> ผมก็จะไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าเออมัน มีอะไรดีๆ ในพื้นที่ของเรานะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งในในพวกผมก็มีความภูมิใจ ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็มาช่วยมาช่วยดูแลความปลอดภัยในส่วนหนึ่งด้วยครับในในส่วนนี้ก็ยินดีจริงๆนะครับในนี้เป็นสิ่งที่ดี มีอะไรที่ดีๆ ในพื้นที่ของเราที่จะนำเสนอให้ รู้กันทั่วไปนะครับ ก็ขอบขอบคุณมากครับ
ก็จะช่วยให้ชุมชน ได้แบบมีแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช่ใช่ใช่ฮะเพราะว่าในพื้นที่ของบางสนบางกอกใหญ่นี่มีหลายหลายที่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งจะอ่าสร้างงานให้กับอ่าคน